โอ้ มาแต่ยามเบ็ดเลยพี่น้องเอ้ยมันมันมันมื้อนี้อืมกบพี่น้องเอ้ยคักอะได้กบตัวหนึงใส่เบ็ดปลา
หักขาพี่น้อง
อืมมันมันพี่น้องเอ้ย
โอ้เขาโอ้ใจร้ายใจดำบ่
อันนี้ก็กบเก่าอันนี้ก็ได้ กินยังบ่ทันเบิดอยู่ใส่เบ็ดก็ได้สองสามมื้อหั่นอืม
สนามไว้จังหน่อยนะ
อันนี้ก็อ้ายเพิ่นนี่พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ยคักมันมันมันอืม
กูว่ามันจะมาหอดบางอย่างนั่นได้กบตัวหนึ่งกับปลาดุกหลายตัวอยู่
ยกนี้นะพี่ อืมมานมานมานพี่น้องเอ้ย
ได้กบตัวหนึ่งกับปลาดุกหลายตัวอยู่
พี่น้องเอ้ยปลาดุกผุนมีตัวงามๆพุ่น
สามสี่
อืม
นี่กัน
ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกบ่
อืมหกบ่
หกกับปคอ
หกแต้มบ่พี่
หกแต้ม
อืมใส่เบ็ดห้าสิบพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มานมานมาน
หกแต้มหกแต้ม
หกแต้มกับกบอีก
อืม อันนี้ก็อ้ายเพิ่นอันนี้ก็ได้ คนบ้านไทยบ้านเดียวกันน้ำเฮานี่ละอืมคนสกลนครนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เอาได้ขอโทษครับให้
แล้วจะไหม
มานมานพี่น้องเอ้ยปิ้งกิน ต้มเจียวกินคักพี่น้องเอ้ย
พี่เกี่ยวเขาเนาะ
ได้สามีก็บ่ถือว่ารูปพี่น้องเอ้ยปิ้งกินกับข้าวเลยปลาดุกก็ได้คักมีตัวงามพุ่นอืม
โอ้ตัวนี้นะงามให้
งามแห้งเลยคักพี่น้องเอ้ยปลาดุกอืม
ว่าปลาเมียมาเอาอยู่
อืมอืมงามคักเลยเอ้ย
อุกเลยพี่น้องเลย
อืมอุกอีกแล้วอืม
โอ้เหลืองหุยเนาะปลาดุกเนาะ
ปลาดุกหน้าบ้านเฮานี่แหละแม่นปลาดุกเลี้ยงเด้อปลาดุกเลี้ยงเดี๋ยวบ่ได้ไปใส่เบ็ดเอาเกลือมันใหญ่เต็กพี่น้องเอาเอาเอามักก็กดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้ใบมะกรูดมันนั่นน่ะพี่น้องเอ้ยซับเข้าไปอยากซับหยังก็ได้เอาเอาตามนี้ละ
กด subscribe